วันว่างๆ สาวโซเชียลอย่างมิ้น ต้องช้อปปิ้งออนไลน์ดูซีรีส์ยาวไปค่ะ แต่ที่ใช้สายตานานทั้งวันได้แบบนี้ เพราะมี Blink อี ซี Eye Care ยี่สิบ ที่มีส่วนประกอบสำคัญช่วยบำรุงสายตาถึง ยี่สิบ ชนิด ทำให้ตาสวยใสปิ๊งมองจอได้ทั้งวัน ช็อปไปดูหนังไปก็ไม่ลืมสั่งขนมอร่อยๆมาทานด้วย ทานเยอะค่ะ แต่ไม่กลัว ก็มีตัวช่วยดีดี Blink ดี ที Detox สามสิบ มีส่วนประกอบสำคัญช่วย Detox ถึง สามสิบ ชนิด นำเข้าจากอังกฤษ ต่อให้กินเยอะออกกำลังกายน้อยก็ไม่อ้วน Blink อี ซี ยี่สิบ และ Blink ดี ที สามสิบ สองขวดนี้มีขายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ดื่มทุกวัน Blink ทุกวัน